แชร์ประสบการณ์การทำออนไลน์อย่างไรให้ได้หลักแสนต่อเดือนทั้งที่อยู่บ้าน ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เข้ามาจับงานออนไลน์นะคะเป็นครั้งแรกนะคะในระยะเวลาเริ่มต้นที่รู้จักกับงานออนไลน์เนี่ยครบ1ปีเต็มนะคะตอนนี้ได้กำไรเนี่ยมาที่จะ7หลักแล้วค่ะ แล้วก็รับรายได้หลักแสนต่อเดือนทั้งที่อยู่บ้าน งานนี้สิ่งที่ทำให้โค้ชเปิดใจเลยก็คือเป็นงานออนไลน์นะคะที่เราไม่มีความเสี่ยง แล้วก็ใช้มือถือแค่เครื่องเดียวสามารถอยู่กับบ้านได้เดินทางได้ขอแค่มือถือของเรามีอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วการประชุมงานเนี่ยก็ประชุมออนไลน์สอนงานออนไลน์ประชุมออนไลน์ซึ่งเป็นอะไรที่โค้ชชอบมากๆและที่สำคัญนะคะงานนี้คือ ที่บอกว่าไม่มีความเสี่ยงเนี่ยคือเราไม่ต้องมานั่งขายสินค้าเองไม่ต้องมานั่งสต็อกไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งนะคะเขามีระบบช่วยขายซึ่งใช้ระบบ AI ซึ่งงานนี้โค้ชสนใจมากแต่ว่าทำไม่เป็นช่วงแรกนะคะก็เลยเอาตัวเองเนี่ยเข้ามาศึกษาเรียนรู้ก่อนเรียนรู้ระบบนะคะช่วง 5-6 เดือนแรกเนี่ยนะคะรายได้ของเราเนี่ยนิดหน่อยนะคะต่อวันเนี่ยก็คือแค่หลักร้อยนะคะบางวันก็ได้หลักพันนะคะแต่พอเราเรียนรู้มีทักษะมากขึ้นนะคะทำตามรุ่นพี่ทำตามคนสำเร็จเนี่ยมันก็สามารถทำให้เรามีรายได้เนี่ยจากหลักพันต่อวันเนี่ยนะคะมาเป็นหลักหมื่นต่อวันเนี่ยอันนี้ก็ทำได้จริงๆนะคะแล้วก็มาเป็นหลักแสนต่อเดือนตอนนี้คือรายได้หลักแสนต่อเดือนแบบชิวๆเลยเพราะว่ารู้ step รู้ระบบแล้วว่าต้องทำแบบไหนนะคะและที่สำคัญใช้ของฟรีที่เรามีอยู่แล้ว1มือถือ1เครื่องอินเทอร์เน็ตและสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆฟรีที่เรามีกันอยู่แล้วอะนะคะในส่วนของเฟซ ไลน์ Instagram YouTube ช่อง TikTok นะเขาชอบช่อง TikTok มากเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เก็บค่าเช่านะคะไม่ต้องเสียอะไรเลยของฟรีหมดเลยแค่เราเอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้ระบบใหม่ๆนะคะโลกมันเปลี่ยนไปยุคเปลี่ยนไปเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องจะออกไปทำงานตลอดเวลานะคะไม่ต้องออกไปแบบสำนักงานนะคะ 8:30 น.เลิก 4:30 น.แต่เราสามารถที่จะอยู่กับบ้านแล้วใช้เวลาว่างๆนะคะที่จะสามารถสร้างรายได้อีกหนึ่งช่องทางอีกหนึ่งกระเป๋าที่โค้ชทำตอนนี้รายได้หลักๆเลยนะมาจากงานออนไลน์แล้วก็อดีตเนี่ยโค้ชก็เคยทำงานประจำเหมือนกันนะคะ10 ปี ก็เงินเดือนไม่ถึง 20,000 ชีวิตมีแต่หนี้นะคะเคยขายของตลาดนัดทำสวนนะหลายอย่างเลยทำขายตรงนะคะเทรด Forex นะคะขายประกันชีวิตนะคะล่าสุดมาตอนที่ก่อนจะมาเจองานออนไลน์เนี่ยโค้ชไปลงทุนแชร์ลูกโซ่เพราะว่าอยากจะรวยเร็วอยากจะรวยทางลัด แต่สุดท้ายนะคะก็ เขาปิดแพลตฟอร์มก็เป็นหนี้ 500,000 นะคะรถจะถูกยึดโดนหมายศาลของแชร์ลูกโซ่โอ้ยชีวิตเจออะไรมาเยอะนะคะที่รอดมาได้เพราะงานออนไลน์ต้องขอบคุณงานออนไลน์ที่เราเจองานนี้นะคะแต่ถ้าเป็นงานออนไลน์แล้วมีความเสี่ยงโค้ชไม่ทำนะ อย่างเช่นต้องสต็อกของต้องแพ็คของส่งของทำการตลาดนู่นนี่นั่นนะคะไม่เอาค่ะเพราะว่าเราไม่ได้มีทุนเราจากคนติดลบอะนะคะแต่งานนี้สิ่งที่โค้ชชอบคือ เราไม่ต้องมาลงทุนหลักหมื่นหลักแสนนะคะเราเอาตัวเองมาลงทุนกับตัวเองสิ่งที่มีค่าที่สุดคือการลงทุนกับตัวเองเข้ามาเรียนนะคะวิธีการก็ทำแบบไหนอย่างไรที่นี่เขามีกลุ่มสอนงานแบบจับมือทำนะคะสำหรับคนใหม่ที่สนใจเนี่ยนะคะก็จะมีกลุ่มสอนงานนะคะ2ชั่วโมงให้เข้าไปเรียนรู้ก่อนถ้าเราชอบนะคะเราคิดว่างานนี้เราพอทำได้นะคะมีคนสอนเนี่ยนะคะเราก็ตัดสินใจลงมือทำนะคะแต่ถ้าเราเรียน2ชั่วโมงแล้วเราไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็สามารถที่จะไม่ต้องทำงานนี้นะคะกดออกจากกลุ่มลบแอปทิ้งไปได้เลยนะคะพี่ท่านนี้บอกว่าสนใจค่ะ สอนหน่อยค่ะโค้ชยินดีแบ่งปันเลยค่ะงานที่โค้ชทำเป็นนายหน้าแอปช้อปปิ้งนะคะเป็นนายหน้าแอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่อยู่กับบ้านได้มือถือ1เครื่องอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็มีสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆช่องที่บอกไปนะคะแล้วก็สามารถประชุมออนไลน์ได้แล้วก็ไม่มีความเสี่ยงไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแพ็คไม่ต้องส่งนะคะเขาเป็นแอปช้อปปิ้งที่เขาลงทุนระดับ100 ล้านรับความเสี่ยงเองทั้งหมดสต็อกเองแพ็คเองส่งเองนะคะรับผิดชอบทุกอย่างนะคะแล้วก็ถูกกฎหมาย 100% ตรวจสอบได้ทุกซอกทุกมุมมีใบสคบด้วยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะใครก็ตามที่จะเข้ามาเป็นนายหน้าเหมือนที่โค้ชเป็นเนี่ยจะต้องรับอายุ 18 ปีขึ้นไปไม่เกิน 65 ปีและมีใบจดทะเบียนนะคะถูกต้องเรียบร้อยนะคะที่สำคัญเนี่ยเขาเสียภาษีถูกต้องด้วยมีใบภพ20เสียภาษีกับรัฐบาลสรรพากรถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็สินค้าเกรดพรีเมียมนะคะเน้นเรื่องของคุณภาพจริงๆนะคะแล้วก็เจ้าของแอปเนี่ยต้องการจะช่วยเหลือคนจริงๆวิสัยทัศน์เนี่ยอยากก่อตั้งแอปนี้มาเนี่ยให้คนได้กินสินค้าดีคุณภาพสุขภาพดีนะคะแล้วก็ต้องการให้คนเนี่ยสามารถเข้ามาทำกำไรมาสร้างรายได้จากแอปนี้ได้และเขาจะแบ่งกำไรให้กับคนที่มาเป็นนายหน้าเช่นคนมาเป็นนายหน้าเนี่ยช่วยเขาหน้าที่สร้างยอดดาวน์โหลดโปรโมทแอปเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าแอปเนี่ยเขาไม่ได้จ้างดาราไม่ได้ยิง ad ไม่ได้โฆษณานะคะเพราะฉะนั้นปากต่อปากค่ะเรามาทำหน้าที่ทำการตลาดช่วยเขาสร้างยอดดาวน์โหลดโปรโมทแอปผ่าน ID Code ของเราเมื่อเกิดมีลูกค้าที่ดาวน์โหลดผ่าน ID Code ของเราเกิดไปช้อปปิ้ง เราจะได้ตังค์เขาจะแบ่งกำไรให้กับเรานะคะชิ้นละ300 600 800 บาทซึ่งเยอะมากๆนะคะนี่แหละทำให้โค้ชได้หลักแสนต่อเดือนแล้วก็อยู่กับบ้านแล้วก็ชิลๆเลยแล้วก็มีกลุ่มสอนงานแบบจับมือทำนะคะทุก step ทุกขั้นตอนสำหรับคนที่เรียน2ชั่วโมงแล้วนะแล้วตัดสินใจว่าอยากทำจริงๆนะคะงานนี้โค้ชบอกเลยไม่ต้องเก่งนะคะไม่ต้องเก่งไม่ต้องมีความสามารถอะไรนะคะไม่ต้องจบสูงรับอายุ 18 ถึง 65 ปีเท่านั้นแหละแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ได้แล้วก็ยังเปิดโอกาสให้ทั้งคนไทยกัมพูชาพม่าลาวทำได้หมดเลยนะคะงานนี้ทำได้หมดเลยนะคะ โค้ชได้ 180,000 บ้าง 140,000 บ้างนะคะนี่แค่ครึ่งเดือนได้มาที่ 60,000 กว่าบาทแล้วซึ่งเราเคยทำงานประจำเนี่ยทั้งเดือนเนี่ยมันได้แค่10,000 กว่าบาทแต่อันนี้แค่ครึ่งเดือนมาที่ 60,000 กว่าบาทมันเท่ากับรายได้ของคนที่เป็นระดับหัวหน้าระดับผอ.เลยอะนะคะแล้วก็งานนี้ คือการที่เราเป็นนายหน้าเนี่ย มันไม่มีเพดานของรายได้ คุณมีความรู้มีทักษะมีความสามารถคุณทำเท่าไหร่ก็ได้ นะคะบางคนเนี่ยได้เยอะมากนะคะได้โอ้โหนะคะหลักหลายหลายแสนบางคนเถอะเป็นล้านอ่ะคือตรงนี้คือได้จริงๆอ่ะนะคะ คือบอกเลยว่าไม่ต้องเก่งแค่มีทักษะมีความรู้คุณทำเท่าไหร่ทำเลยเพราะว่างานประจำมันมีเพดานของรายได้ไงแต่ที่นี่มันไม่มีเพดานของรายได้คุณอยากมาหยิบมาจับเอาเงินในอากาศเท่าไหร่ก็ได้ขอให้คุณมีความรู้ก่อนเพราะฉะนั้นโค้ชจะเน้นในเรื่องของความรู้มาก่อนเงินเสมอพี่ต้องเรียนก่อนนะคะเรียนรู้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจไม่มีการบังคับไม่มีข้อผูกมัดใดๆทั้งสิ้นใครเห็นโอกาสก็กระโดดเข้ามาเพราะว่ามันไม่มีความเสี่ยงแล้วคุณอยู่กับบ้านได้และคุณยังสามารถทำควบคู่กับงานประจำได้แต่โค้ชเห็นว่าเป็นโอกาสนะคะแล้วมันจะไปหางานที่ไหนอะหลักแสนต่อเดือนอะวันละ300ถึง 3,000 มันทำได้แน่นอนอะนะคะถ้าเราตัดสินใจที่จะเรียนรู้และลงมือทำจริงๆอะตอนนี้โค้ชแบบว่าโหโชคดีมากที่มาเจอระบบตรงนี้นะคะมันรอดแล้วอะแล้วเรารอดคนเดียวครอบครัวเรารอดด้วยโค้ชอยากแบ่งปันทุกๆคนนะคะที่เจอวิกฤตนะคะหรือว่าอยากหาโอกาสในการสร้างรายได้อีกหนึ่งกระเป๋าอีกหนึ่งช่องทางเนี่ยงานออนไลน์ตอนนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะคะโลกมันเปลี่ยนไปยุคมันเปลี่ยนไปถ้าเราไม่เขาเรียกว่าถ้าเราไม่กระโดดเข้ามาศึกษาเรื่องราวใหม่ๆเนี่ยเราจะอยู่เหมือนเดิมนะคะชีวิตเหมือนเดิมรายได้เท่าเดิมแต่ถ้าเราศึกษาสิ่งใหม่ๆเนี่ยเรามีความรู้ทักษะเพิ่มเติมเนี่ยเราจะสามารถทำเงินได้มากกว่าเดิมค่ะวันนี้โค้ชก็ฝากไว้สำหรับคนที่สนใจนะคะก็สามารถทักหน้าช่องของโค้ชได้นะ มันจะมีบรรทัดที่3นะคะหน้าช่อง TikTok อะนะคะบรรทัดที่3แล้วก็เป็นบ้านเขียวสามารถทักได้หรือนะคะจิ้มตรงนี้ก็ได้นะคะหมายถึงว่าตรงนี้คือทางเข้าบ้านเขียวสามารถ ทักหาโค้ชตรงนี้ได้เป็น LINE แอดนะคะแล้วก็เจอกันในกลุ่มนะคะบ๊ายบายค่ะ